นี่เธอ
อ๋อ
เธอทำงานมาทั้งวันแล้วเนี่ยเธอจะไม่พักหน่อยเหรอ
โอ้ยฉันก็อยากจะพักนะแต่ว่าคนไข้ช่วงเนี้ยนะเยอะมากๆเลยเนี่ย
นี่เจ๊เชอรี่ไงที่เขาอะมาแทนหน้าที่เธออะคิวต่อไปอะเออกะต่อไปที่มันจะมาแทนเธอเขาลาหยุดนะเธอเธอต้องทำงานต่อเขานะ
ก็
เยเชอรี่เนี่ยไม่ยอมมา
ใช่เนี่ยรู้ไหมไม่ยอมมาตั้งสี่ห้าวันแล้วนะเนี่ย
โอ้ยอย่าบอกนะเธอนอนดึกตั้งสี่ห้าวันแล้วว่า
เธอดูขอบตาฉันสิแล้วเธอดูสภาพหัวฉัน โอ้ยมันจะสะฉันฉันขอนอนก่อนแล้วกันนะฉันไม่ไหวแล้วเนี่ย
เอาเลยเธออยากนอนเหรอเธอต้องแอบไปดีๆนะถ้าเกิดเจอผู้อำนวยการโรงพยาบาลมาเห็นว่าเธอแอบนอนหลับนะเธอต้องโดนไล่ออกแน่ๆเลย
อ่าโอเคโอเคฉันรอก่อนนะเธอรอด้วยเธอรอด้วย
โอเคไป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  เธอนอนอย่างเงี้ยนะ
เออใช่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 
อ่ะนอนนอน
เฮ้ยตื่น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 
โอ้ยเสียงโทรศัพท์ใครไปแก
โทรศัพท์ฉันนี่ ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
พอดีว่าผมท้องอะครับ
ฮะแปลกๆนะเธอ
แล้วใกล้จะคลอดแล้วด้วยอะ
ผมท้อง
ผมท้องเอ๊ะถ้าเป็นผู้หญิงผู้หญิงท้องไม่ใช่เหรอ
ต้องหนูท้อง
หรืออาจจะติดคำนี้ก็ได้เออใช่เออแล้วตอนนี้ยังไม่ทราบว่าอยู่ไหนนะคะ
นี่ผมท้องเออ
อยู่หน้าโรงพยาบาลครับช่วยมารับหน่อยได้ไหมครับไม่ไหวแล้วครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวรีบออกไปแล้วนะคะโอเคค่ะ ตายแล้วลูกค้าเขาเอ้ยไม่ใช่ลูกค้าสิ
คนไข้เธอ
ใครปวดท้องแล้ว
เธอจะเอารถเข็นรถเตียงดี
เตียงเลยแล้วกันแล้วว่าแต่
คนไหนครับคนไหนครับ
คนไหนคนนี้หรือเปล่าเนี่ยอาจจะเป็นคนนี้ก็ได้นะหนูคนนี้
คนไหนเนี่ย
คือคนนี้อะครับ
ฮะ คุณเป็นผู้ชาย
ใช่
และท้องเธอก็กลม
ใช
ไม่
่
อาจจะเป็นผู้หญิงตัดผมสั้นก็ได้
ใช่เปล่า
ผมเป็นผู้ชายแท้เลยครับ
โอ้โหตายแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยเขามายิงลูกผม
เขามีภูมิ
แล้วว่าแต่คุณท้องได้ไงคะเนี่ย
สงสัยเธอคงไปสะดุดหินล้มมาแล้วก็ท้องมาเลยนะเนี่ย
ไม่ ไม่รู้ครับ ใช่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูท้องก็ใหญ่เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเตียงก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเตียงก่อน
โอ้เธอนอนโอ้ยนอนได้แล้ว
อ๋อ
โอ้เธอ
โอ้ยขอทางนะคะขอทางได้
โอ้ คลอดกันเลยเหรอ
เหตุฉุกเฉินเหตุฉุกเฉิ
ใกล้คลอดแล้ว
น ผู้ชายท้องได้
อ๋อ ช่วยด้วย
ห้องไหนว่างเดี๋ยวห้องนี้ว่างไหมเข้าไปดูสิไม่ว่างห้องนี้ไม่ว่าง
แล้ว แล้วเธอจะได้คลอดไหมเนี่ย
โอ้ย
คุณหมอประสานงานกันยังไงดีครับเนี่ย
เดี๋ยวต้องต้องดูก่อนนะคะถ้าไม่มีห้องไหนว่างเลยเนี่ยอาจจะต้องนี่ไงนี่ไงห้องนี้ว่างห้องนี้ว่างห้องผ่าตัดเลยแล้วกัน
โอ้โหผ่าตัดใหญ่เลยเธอลุกเอง
นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะนอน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 
โอ้ตายแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสลับกันเหรอ
โอเคมาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันจะรีบทำคลอดได้เลยนะคะเดี๋ยวขอไปหยิบอุปกรณ์ก่อนโอ๊ย
โอ้ย
เธออ้าวเธอเป็นไรอ่ะเธอนอนหลับในเวลางานเหรอ
หลับหมอตื่น
เดี๋ยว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 เธอเข้าใจนะ
หมอซึมเลย
ต้องฉีดยาสลบก่อน
โอ้ยเจ็บอ่ะ
เออเดี๋ยวเชิญแล้วก่อนนะคะ
มันจะใกล้คลอดแล้ว
ใครเนี่ยแล้วเข้ามาได้ไงฉีดยาก่อน
ผู้ช่วยหมอไงผู้ช่วยหมอ
ฉีดยาสลบก่อน ฉีดยาสลบก่อนเธอ
ฉีดแล้วฉีดแล้วหลับแล้วหลับยัง
ยาสลบยาชาเธอหยิบให้ถูกนะเธอ
ถูกแล้ว
หยิบผิดขึ้นมานี่แย่เลย
โอเคได้แล้ว
ยาอะไรอ่ะ
นะ
ยาอะไรอะ
ยายาสลบยาสลบโอเคป่ะเราจะมาเริ่มผ่าตัดกันแล้วนะคะ
อ๋อ
ปิดม่านได้ไหมอ่ะนี่ไงปิดม่านก่อนนะคะ
ปิดม่านได้ด้วยอุ้ยใครมาเนี่ยผู้ช่วยเราหรือเปล่า
โอ้โหมาช่วยกันเต็มเลยเฮ้ย
ฉันขอฆ่าเชื้อก่อนแล้วกันนะ
<laughs>
มา
โอ้นี่เธอฉีดยาเพื่อฆ่าเชื้อ
ฉันพร้อมที่จะผ่าตัดแล้วต่อ
โอ้
หนึ่ง
ย
โอ้เธอตัดเอาไอ้ไก่ตัดพุงเขาอย่างนั้นเลยเหรอโอ้ยเธอเป็นพยาบาลที่โหดร้ายที่สุดน่าจะเจอมาเคยเจอมาเลยเนี่ย เธอนะให้เลือดก่อนฮะ
นี่ เธอรู้ไหมถ้าเรานะผ่าตัดอย่างเงี้ยลูกเขาจะออกมาสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เหรออ่าเชื่อเธอก็ได้
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะระหว่างผ่าตัดก็เดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอหยิบอุปกรณ์อะไรออกมากันนะ นี่ไงอันนี้แล้วกัน
โอ้มีผ่าตัดเธอมือมือมือเธอต้องนิ่งๆนะ
อ่า
เธอรู้ใช่ไหมแนวผ่าตัดอยู่ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยอย่ามายุ่งเออเออ
เฮ้ ย
เดี๋ยวคนคนไข้
เออ
วางยาสลบอยู่
ละเมอ คนไข้ละเมอไข้ละเมอ อ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยได้ยินเสียงเด็กแล้วใช่ไหม
ได้ยินเสียงเด็กหน่อยๆแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะเธอเธอเด็กออกมายังเธอ
โอ้ย ออกมาแล้ว
ชื่อเด็กอะไรดีเธอต้องแจ้งเกิดนะต้องต้องถามแม่เด็กสิ
เอ้ยไม่ใช่แต่ว่าตอนเนี้ยนะเราต้องรอให้แม่เด็กเขาฟื้นก่อนเออแม่คุณแม่ค่ะคุณแม่ฟื้นหรือยังคะเนี่ยคุณแม่ฟื้นแล้วนะคะไม่ทราบว่าคุณแม่เนี่ยอยากให้คุณลูกของคุณแม่ได้ชื่ออะไรนะคะ
ผมอยากให้ลูกของผม
ชื่อว่า
ชื่อว่า
นายปื๊ด
หุยอ่ะ
ฮะ
ลูกผมชื่อว่า
ชื่อ
หุยอ่ะ
ชื่ออะไรมันยากขนาดนั้นเนี่ยแล้วจะเขียนเขายังไง
อ๋อ หุยห่างหุยห่าง
โอ้
หุยห่าง
นี่ลูกผมเอง
หุยห่างๆ
ไม่ใช่
อืม
หุยอ่ะ
หุยหา
อ่า
โอ้สรุปลูกคุณ
อ่ะลูกผมมา
ชื่อห่างแล้วกันนะ
งั้นเดี๋ยวฉันขอนำลูกของคุณเนี่ยไปอาบน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้เพิ่งคลอดมา
โอเคครับได้
อ๋อ
โอเครอเด็กก่อนนะค
เลยครับ
คอยพักฟื้นก่อนนะครับ
ะ
ขอร้องก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ย
ทำไม
ฉันว่าผู้ชายคนนี้ดูแปลกมากเลยเนี่ยเพราะที่ผ่านมาฉันเห็นแต่ผู้หญิงท้องอะ
ท้องได้ไงเนี่ย
อาจจะเป็นผู้ชายคนแรกของโลกที่สามารถท้องมีลูกออกมาก็ได้
นี่ฉันว่ารีบพาเด็กไปแล้วกันดีกว่าโอ้ยเว้ยเว้ยร้องใหญ่เลยนะเว้ยเว้ย แกฉันต้องพาเด็ก
โอ้ยทหาร
อุ้มลูกมาด้วยไงลูกป่วย
ใช่ป่ะ อ่ะเร็วเร็วเร็วไปอาบน้ำเด็กเร็ว
อ๋อ โอ้ชั้นสามชั้นสาม
อ๋อชั้นสามมีห้องอาบน้ำเหรอเธอฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนี่ย เธอต้องเอาเด็กมาตรวจก่อนดีกว่าก่อนอาบน้ำดูดิดิ ร่างกายพร้อมหรือเปล่าจะไปอาบน้ำเจออุณหภูมิเย็นๆขึ้นมาเด็กร้องไห้งองแงช็อกขึ้นมาทำไงเนี่ย
โอ้
เอาไปวางซิไปวางในนี้ก่อนเนี่ย โอ้นี่ไงฉันตรวจให้ดีอ่ะดูดจมูกให้ดีๆมีน้ำมูกนะเด็กคนนี้
ดูดจมูกไม่ใช่แย่งเขากิน
<laughs>
เดี๋ยว
ดูดจมูกหน่อยกดเลขห้าดูดขี้มูกหน่อยเด็กอาจจะหายใจไม่ออกไง
โอ้เรียบร้อย
โอเคเด็กคนนี้สุขภาพดีแต่ว่าต้องเอานอนพักไว้ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูคุณแม่ของเขาก่อนดีกว่านะคะ ดูซิว่าฟื้นหรือยังฟื้นแล้วอ่า
ฟื้นแล้วฟื้นแล้วโอ้ย
ตอนนี้นะคะคุณลูกของคุณคุณลูกของคุณเนี่ยได้ไป
พักฟื้นที่ห้องเด็ก
นอนอ่ะหาฟื้นใช่ค่ะ
ทารกเลยนะ
อ๋อ
คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
เอาดูเขานอนดินั่งหลายท่าโอ้โหดูดิดูเขานอนดิ
โอเคครับ ได้เลยครับคุณหมอคุณ คุณผมจะปลอดภัยดีใช่ไหมครับลูกผม
<laughs> ลูกชื่ออะไรเนี่ยเธอเรียกถูกไหม โอ้เธอนี่ยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ยอ่ะ
ไม่ใช่อู้เฮีย
เธอเราหมดเสียเวลาอย่างนี้เราแต่แอบไปนอนดีกว่าไหมเนี่ยแล้วพูดกันไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยลูกชื่ออะไรเนี่ย
โอ้
เอองั้น
เออ
ฉันขอไปนอนก่อนนะคะพอดีว่าง่วงมากเลยนะคะถ้าคุณ
ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับที่ช่วยคลอดผม
เดี๋ยวอีกสักพักนึงจะเอาลูกมาให้นะคะ
ไปแอบนอนห้องนี้ก็ได้นะมุมนี้เขาไม่รู้หรอก
ขอบคุณที่ช่วยทำคลอดลูกผมให้ลูกผมนะครับ
นอนหลับแล้ว
เออ
หืม
เฮ้ยเธอเสียงโทรศัพท์มาอีกแล้ว
มีอะไรอีกอะคนนี้
โอ้ย ฮัลโหลเธอ แม่จะโทรมา
โทรมาว่าอะไร
ฮัลโหลว่าไงแม่
ลาออกได้แล้วโอ้ไม่ยอมกลับบ้านเลยอยู่โรงพยาบาลทั้งวันทั้งคืนเลยไม่ยอมกลับบ้านเนี่ยลาออกเลย
เอาแล้วโดนแน่โดนแน่
วิแม่ไม่ได้สิถ้าหนูนะไม่ทำงานนะหนูจะมีเงินไปให้แม่ไหมล่ะ
โดนแน่
โอ้ยอย่างนี้ก็ไม่เอาเนี่ยเธอนะทำงานดึกดื่นเดี๋ยวก็ป่วยเอาเงินไปรักษาตัวเองหมดหรอก
อุ้ย อุ้ยโดนแน่โดนแม่ตีแน่
เฮ้ยฉันคุยกับเธออยู่นะยังมัวแต่หลับอยู่นั่นแหละ
เอาตื่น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 
ฮัลโหลว่าไงคะคุณเออคุณไข้มีอะไรเหรอคะ
แม่
เอออ่ะอ่ะฮัลโหลว่าไงแม่มีอะไร
อ่าฉันไม่คุยกับเธอแล้วถ้าเกิดถ้าเธอไม่ลาออกภายในหนึ่งถึงสองวันนี้นะ เธออดได้มรดกไปเลย
เอออดได้มรดกเหรอแม่
โอ้โหไปกันใหญ่เลยนะคันนี้นะโฟกัสนะ
โอ้
อุ้ยทำไงดีเนี่ย
เอองั้นไม่แค่นี้แค่นี้แหละ
นี่หมอนางฟ้าก็ลำบากใจแล้วตรงเนี้ย
เฮ้ยเธอเราจะเอาเราจะออกดีไหมอ่ะถ้าฉันอ่ะ
ฉันว่านะไม่ต้องออกหรอกเธอนะ
ฉันก็อยากเป็นหมอนะ
ไปทำหน้าที่เคสนี้ให้เสร็จแล้วค่อยกลับบ้านไปหาแม่เธอดีกว่า
อืมจริงด้วยจริงด้วย เออตอนนี้ก็ผ่านไปชั่วโมงนึงแล้วได้เดี๋ยวฉันไปเอาลูกมาให้นะคะค่ะ
อ๋อนี่เขาพูดอะไรเนี่ย
ไปค่ะแล้วก็อันนี้คือบ้านอันนี้คือบ้านเออได้แล้วค่ะ
โอ้ ต้องเขียนชื่อให้ลูกด้วย
โอ้โหดูนะชื่อชื่อลูกพี่พิมพ์ชื่อฮู ฮีหากฮูฮีหาก
อะไร
เป็นภาษาอะไรครับเนี่ย
อืม แป๊บนึงนะ
เอ่อเอ่อคนไข้คะ
ฉันจะปวดหัวว่าชื่อลูกเขาจริงๆเนี่ยเขาจะแจ้งเกิดได้ไหมเนี่ย
คนไข้คะ
ว่าไง
ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ
โอ้ได้เลยครับ
นะคะอ้าลืมแจ้งอ่ะครูลูกของคุณเนี่ยเกิดวันที่สามสิบสองธันวา
อืมไม่ใช่นะวันนี้วันที่เก้าเดือนแปด
อ่ะ วันนี้ลูกคุณลูก
เก้าสิงหา
หมอน่าจะเบลอร์นะครับเนี่ย
เก้าสิงหาเดือนแปดเกิดเวลาสามทุ่มสามสิบห้านาที
โอ้อ่ะ
คืนโอเค
โอเคเธอ
หมอน่าจะง่วงจริง
แล้วก็คุณแม่ก็ไปแจ้งเกิดให้เรียบร้อยนะครับ
อ่ะ หมอ หมอ
หมอหลับไปแล้ว
อ่ะ หมอน่าจะไม่ไหวแล้วให้หมอพักผ่อนแล้วกัน
อ่าโอเค
ใครชอบคลิปนี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หมอด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
หมอตื่นแล้วทุกคน
เธอรีบกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวแม่เธอไม่ให้มรดกนะ
ไป
ฮัลโหลแม่ว่าไง
กลับบ้านได้แล้วโอ้ยนี่เธอนี่ไม่กลัวอะไรจริงๆเลย
โอเคโอเคแม่รีบกลับรีบกลับกำลังจะกลับกำลังจะกลับ
โอเค
ฮัลโหลแม่ว่าไงแม่
ฉันไม่โทรหาเธอฉันมือลั่น
มีบางอย่างที่ผมเก็บไว้ในใจ ความในใจที่อยากบอกให้เธอรู้
อยากบอกเธอว่ารัก อยากบอกว่าคิดถึงเธอ อยากบอกว่าเธอเป็นคนคนเดียวของหัวใจ ขอบคุณความรัก เธอเปรียบเสมือน